ยุคนี้ใครไม่มีคือเอาวัยรุ่นสังวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทสินะคะ เอารถเชฟปี สองพันสิบแปด มาให้เป็นตัวท็อป แอล ที ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทนะคะ หก เดือนแรกเอาไปผ่อน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หมดโปรโมชั่นผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ออกรถศูนย์บาทเด้อมา ไฟหน้าใสๆ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคันนี้ ยางนะคะ ที สามเจ็ด เออแม็ก ที สามเจ็ด ถ้าอยากได้ลายใหม่ทักเข้ามา ทักเข้ามานะคะ เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันนะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้เกียร์หกสปีด กระจกปรับเป็นไฟฟ้ากุญแจเป็นรีโมทด้วยจ้า น็อตไม่มีแกะมาเลยนะคะ แม่แรงยังอยู่นะ ตัวรถเดิมๆ body เดิมๆนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากได้เบอร์โทรนะสี่เดือนล่างโพสโทรได้ add ไลน์ได้ทำสัญญาให้ถึงที่เลยจ้า